สวัสดีค่ะ คลิปนี้เปิดคลิปมาด้วยการ เอ่อกรอกน้ำใส่ขวดทุกคน ความจริงก็คือเมื่อเช้าเราไปผัด ซีอิ๊วกินนะทุกคน แต่ว่าไม่ได้ถ่ายมาทุกคน หลังจากนั้นเราก็ทำกิจวัตรส่วนตัวทุกคนล้างจานตากผ้า แล้วก็มาเด็ดพริกเอ่อไปเก็บไว้นะทุกคน เพราะว่า น้องแบบโตแล้วกินไม่ทันนะทุกคนเราเก็บไปใส่ในตู้เย็นไว้นะ เออหลังจากนั้นนะคะ ทุกคนประมาณ บ่ายสองนะ แล้วก็มาเก็บดอกรักทุกคน เดือนนี้ก็คือเดือนสิงหาเนาะเป็นเดือนแห่ง วันแม่ทุกคน แล้วก็มาเก็บดอกรักไปร้อยพวงมาลัยนะคะ ทุกคน ถึงอันนี้ก็คือเราจะร้อยไปไหว้ย่านะที่บ้านย่าทุกคน แล้วก็ทำทุกๆปีอยู่แล้วนะทุกคน ถ้าทุกคนได้ดูก็จะเห็นเราโพสต์เราลงคลิปเราอะไร เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะ เออหลังจากเก็บมาเสร็จเราก็จะมาเอ่อล้างน้องนะทุกคนแล้วก็เด็ด เอ่อใบมันออกนะทุกคนเอาเอาเอาแค่ดอกไม้นะหลังจากนั้นเราก็จะขึ้นมาร้อยพวงมาลัยจ้าทุกคน อันนี้คือร้อยตั้งแต่บ่ายสองถึงประมาณ ห้าโมงกว่าเลยนะทุกคนได้ประมาณสองพวงใหญ่ใหญ่อยู่นะใหญ่กว่าฝ่ามือเราอะเออประมาณนี้ทุกคน อันนี้ก็แบบจะมี เล่นลูกเล่นนิดหน่อยนะทุกคนก็เราไม่ได้ร้อยเก่งมากแต่ว่า ก็ ทำทุกปีนะ
โอ้ my god ทุกคนหลังจากที่เราร้อยพวงมาลัยเสร็จใช่ไหม นะ หลังจากที่เราร้อยพวงมาลัยเสร็จ หน้าฉันก็จะประมาณนี้ แล้วก็ไป อบ ปลาเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ เออนั่นแหละทุกคนแล้วก็ลูกชิ้นชีส โอ้ยทุกคนร้อนมากเธอ ดิฉันก็ไปทำหมาล่ามา ทับไปเวยเต็มเลยนะแล้วก็เป็นน้ำจิ้ม ก็คือแบบ นี่คือข้าวเที่ยงข้าวเย็นนะคะทุกคน แท้ ขออนุญาต ใส่เส้นก๋วยจั๊บไปด้วย สวรรค์ของคนชอบกินหม่าล่าเธอ หืม เต้าหู้ดูดน้ำ สวงน้ำจิ้ม อืม อืมลืมกิมจิ อืม บรอกโคลีทุกคน เรามาลองลูกชิ้นชีสทอดกันดีกว่า ขอพักไว้แป๊บนึง ชีสมันทะลักทุกคนขอจ้วงกินกับ ลูกชิ้นชีสทอด ชีสโอ๊ย อืม จิ้มน้ำจิ้มด้วย อือหือ กระเทียม มีเห็ดด้วยทุกคน เห็ดหอม ชอบกินมาก เส้นหนึบ เส้นมันหนึบทุกคน ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไป บาย วันนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้แหละทุกคน พรุ่งนี้เป็นวันแม่เนาะ เราจะไปทำอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
หลังจากกินเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำนะทุกคน มาขึ้นมาประมาณทุ่มหนึ่งทุกคน แล้วก็มาร้อยต่อ แล้วก็ดูหนังไปเพลินๆนะทุกคน แบบว่าดอกไม้ที่เก็บมามันเหลือเยอะทุกคน ร้อยไปเสร็จก็จะได้ประมาณสามพวงใหญ่นะทุกคน อันนี้ก็ ความจริงมันเหลืออีกอยู่นะทุกคน แต่ว่ามันเป็นดอกเล็กอะเนาะ เรารู้สึกว่าเออเดี๋ยวมันดึกเกินไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไหว้ย่ากันนะทุกคน เดี๋ยวมารอดูคลิป vlog วันพรุ่งนี้นะทุกคน คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ หยุดยาวเนาะ